คือแต่งตัวงามแท้
คือแต่งตัวงามแต่ว่าที่คุณลินเราถามคือมื้อนี้เป็นการแสดง
เออ
ลำแบบลิปซิงในก่อนองค์สมเด็จพระเทพ
อืม
คือเฉลิมพระเกียรติกนิษฐาธิราชเจ้าเพื่อส่งกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เพิ่น ให้เฮาเฮ็ดผลงานส่งเพื่อสิไปจัดนิทรรศการเนาะแม่นบ่ไปจัดนิทรรศการศิลปินแห่งชาติทุกท่าน
อืม
จะต้องมารับหนังสือตรงนี้แล้วก็ทำ เพื่อได้มีส่วนร่วมในการทำงานของ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม วันนี้อัดเสียงแล้วค่ะสองก่อนสองมือเต็มๆ
อืม ฟังก่อนแล้ว อืม
กลับขึ้นมาตอนบ่ายมื้อนี้ มาอัดเสียงแล้วก็ลิปซิงเป็นท่าทางประกอบ
มันจะผมไหม จับผมจะเข้าดูอืม
เพราะว่างานด่วน
อืม
งานด่วนเขาก็สิต้องเฮ็ดแบบนี้ค่ะอาจสิ
ผมจะไปแช่งานนี่จะเข้าอืม เนี่ยแล้วเออ ลงอีกก็ได้ นี่ประมาณ
ผิดถูกเขาก็ค่อยๆตัดต่อเอาแล้วก็หมอแคนซื้อหยังเนาะแม่ลืม
หมอแคนบาสครับ
โอ้ย
ว่า
มันลืม
มันหยังทำท่าลืมสิอยากได้ยินเสียง
โอ้ ยเสียใจแล้ว
อยากได้ยินเสียงหมอแคนรอ
เออ
หมอแคนบาสครับผม
อยากฟังเสียงหมอแคนบาสค่ะ
อืม
ก็เต็มที่ค่ะทุ่มเทเต็มที่ก็มีคน ทั้ง ถามมาทั้งแชททั้งถามมาทั้งข้อความทั้งถามมาไอ้ทั้งไลน์ทั้งโทรมาถามมาเอ้า คุณแม่ราตรีคือบ่เห็นตั้งอัน ช่องของเจ้าของจักเทื่อทั้ง YouTube ก็เลยว่าแม่เฮ็ดบ่เป็น แม่ค่าเฮ็ดงานอื่นซึ่งมันหลากหลายที่รับใช้สังคม
อืม
ครูลินซ่าเข้าห้องศาลาเรคคอร์ดก็เลยว่าแม่ผมสิตั้งให้ แม่สิได้มีหมู่มีพวกสิบ่ได้เหงา
อืม
แต่อีกอย่างแม่ก็เลยคิดว่ามันดีดีเพราะว่า สิได้เป็นช่องหนึ่งที่ซอยส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมการแสดงหมอลำการฟ้อนการอะไรต่างๆถ้าเฮาเปิดตัวนี้ปั๊บผู้ใดอยู่ไกลมาบ่ได้ก็ให้ถามเขามาทั้งช่องนี้ ถามมาหรือว่า สนใจอันใดที่แม่ราตรีเฮ็ดออกไปก็คือพากันเอาไปเรียนถ้าผู้ใดสนใจก็เอาไปเรียนได้ บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์ถ้าหากว่าเฮาบ่ไปทำธุรกิจส่วนตัว เป็นเขาเอิ้นอิหยังก็ทางธุรกิจส่วนตัวทาง
อ๋อ
บริษัทตั้งคณะ
ทางบริษัทตั้งคณะจังซั่นก็ส่วนหนึ่งค่ะอันนั้นเฮาคุยกันเทื่อนึงแต่ถ้าเอาไปความรู้ไปทำมาหากินบนเวทีเพื่อเลี้ยงชีพเพื่อเลี้ยงครอบครัวนั้นโดยความยินดีค่ะ
อืม อืม อืม
สิมาโดยตนเองหรือสิเข้าทางช่อง หมอลำราตรี
ช่องทาง YouTube
ราตรีศรีวิไลหมอลำด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์หมอลำ <laughs> โอ
อันนี้คุณลินเป็นผู้ตั้งให้ค่ะบางผู้ใดอันอื่นเขาก็ตั้งหมดแล้วคุณลินซ่าก็เลยว่าไม่เอาต่างๆหมู่เนาะ
้ อืม อืมผมยังจำชื่อเจ้าอยู่ของมาตั้งไหน
ราตรีศรีวิไลหมอลำด็อกเตอร์พนักพิมพ์ยูทูบสิขึ้นเลยบอก
เออ แมนแมนแมน
โอเคเข้ามาเด้อพี่น้องเข้ามาหูจักฮักแกงกันเมื่อราตรีอายุมากก็73ปีแล้วกัน
อืมอืม
ไปสอนนำสถาบันต่างๆบ่ไหว
อืม
ลูกเต้าก็ยากสิมาหาก็เอาทั้งนี้แหละค่ะทั้งโซเชียลเฮาซอยกันส่งเสริมสืบสานต่อยอด วัฒนธรรมตัวนี้สิได้ ยั่งยืนนานต่อไปแล้วก็ เราจะต้องช่วยกันปรับปรุงพัฒนา ร่วมยุคร่วมสมัยแต่บ่ถิ่มรากเหง้า แม่ราตรี สิบอกว่าบ่ถิ่มรากเหง้าคือ สิมีหมอลำมาเรียนนี่แต่อายุน้อยๆจาก6-7 ปีขึ้นไปจาก อนุบาล2จากป.1 ขึ้นไปฮอด ระดับสถานอุดมศึกษาค่ะป.โทป.เอก
พูดละ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ พิเศษสุดค่ะที่แม่ราตรีเฮ็ดงานอยู่ประจำคือไปเป็นอาจารย์พิเศษ ทาง มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะท่านอธิการบดีท่านให้เกียรติยกย่องเชิดชูเกียรติให้เขาไปเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแสดงหมอลำและการประพันธ์กลอนลำ สอนปริญญาโทปริญญาเอก สาขาวิชา วิจัยวัฒนธรรมศิลปกรรมและการออกแบบวิชา พิเศษที่แม่ราตรีสอนก็คือสาขาวิชาศิลปะการแสดงหมอลำชั้นสูงค่ะผู้ใดอยากสิมาเอาป.โทป.เอกตรงนี้ก็ด้วยความยินดีค่ะมื้อนี้ มีผลงานชิ้นหนึ่ง เป็นตัวคนเด้
อืม
ผู้เขามาเรียนนี่เรียนตั้งแต่ เท่าใดสิให้เพิ่นมารายงานตัวเองจนฮอดเดี๋ยวนี้ได้รับงานแรกในชีวิตการเรียนหมอลำตั้งแต่น้อย น้อยจักปีกะให้พี่น้องถามเองมาเรียนมาจักปี ได้รับงานนี่เป็นงานแรกสิออกลำเป็นครูพี่น้องในอายุเท่าใดขอพบตัวเก่งเลยค่ะลูกหลานค่ะหมอลำ
อ่ะ
หน่อย
ไม่ทำไร
หมอลำหน่อยเรียนมาไม่กับไม่แท้ๆเรียนแล้วจังมาซื้อมาจังไหนล่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนาพัฒน์ ชโนรักษ์ อายุ 12 ปี มาจากโรงเรียนเทศบาลสวนสนุกค่ะ
ค่ะ วันนี้ นี่ก็มีผลงานหนึ่งที่โดดเด่นคือไปประกวดหมอลำก่อนประยุกต์ที่ งานไหม ขอนแก่นท่านนี่ปีกายอีหลาได้รับรางวัล ใดครับ
ที่ 3 ค่ะ รองชนะเลิศอันดับ 2 ค่ะ
รองชนะเลิศอันดับ2จากอายุ ร่วมกันกับทั่วไป บ่ได้เกี่ยงอายุแสดงว่าไปแบกน้ำหนักมา
บื้อ
เขามาได้อยู่รางวัลที่3ถือว่าสุดยอดเลยค่ะต้องขอบคุณ
อืม
ครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่มาซอยแม่ราตรีเติมแต่งสีสันให้ผู้นี้ได้เป็นหมอลำหน่อยขึ้นมา แล้ววันนี้จากนั้นก็ ไปทุกหนทุกแห่งที่แม่ราตรีรับงานเขาสิมีคณะนะคะนี่บอกลูกบอกหลานอยู่ทั้งบ้านเนี่ยจากอายุ
อืม
7-8 ปีขึ้นไปฮอด18 ปีหมอลำคณะนี่ชื่อว่า
คณะจูเนียร์อีสานศิลป์อินเตอร์ค่ะ
อันนี้ตั้งมาได้3 ปีแล้วชื่อนี่เพราะฉะนั้น
โอ้อันนี้นี่พอบ่มแล้วตอนนี้เริ่มสิออกงานได้
ค่ะผู้เป็นหัวหน้าคณะเป็นลูกฝรั่งเนี่ยค่ะชื่อว่าสาว
อืม อยู่จังหวัดไหนอยู่
ลีน่าค่ะ
ลีน่าฟ้าจรัสแสง
อยู่ขอนแก่นครับอืม FC ถามมาอยู่ขอนแก่นอยู่บ้านแม่ราตรี
อ๋อ พ่อเป็นอังกฤษแม่เป็นไทยเป็นหัวหน้าคณะอยู่ตรงนี้ตอนนี้เรียนหนักค่ะอยู่โรงเรียน ขอนแก่นวิทยายนก็เลยบ่ค่อยได้ออกงานนำรุ่นน้องปานใดเพราะฉะนั้น คุณยายสิถามว่า ได้รับงานแรกที่สิออก
มื้ออื่นบ่แม่นบ่
ไปแสดงลำคู่เดียวเนี่ยค่ะ
อืม
ผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งเพิ่นรับงานมาให้ ผู้ชายเคยลำชนะเลิศนำกันก็บ่เอาเพิ่นว่าเอาผู้ชายที่เก่งๆเข้ามาใส่ว่าซั่นมื้อใดสิไปลำมื้อใดผู้ชายหมอลำผู้ชายชื่อหยัง
วันที่ 1 มีนาค่ะ
เวลา
7 โมงค่ะ
มารับแต่เช้าแท้
แต่เช้า
แต่เช้าสิลุกทันบ่อีหล่า
<laughs> เออ
งานเช้านี่
งานหลายประหยัดงานเช้าแม่นเนาะ
แต่งหน้าทันบ่เนาะ
เอออยู่บ้านไหนเนาะ
ท่านค่ะท่านค่ะคุณพ่อคุณแม่ ดูแลเป็นพิเศษ
ไปรำทางไหน
แล้วก็ บ้านใด
บ้านป่าเซียมค่ะ ตำบลสำราญ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น
ใกล้ๆ
อืมบ้านปลาเสียมบ้านปลาเสียม
แล้ว
บ่ไกล
อืม
ก็มีผู้ support พิเศษคือคุณพ่อค่ะ
เออเพิ่นก็กันเพิ่น <laughs> อะคุณพ่อชื่อ
ออกชื่อคุณพ่อให้เพิ่นฟังเลย คุณพ่อชื่อ
เสกสรรค่ะ
คุณพ่อเสกสรร
อืม
อันนี้พ่อแม่คู่นี้คือดูแลเป็นพิเศษสนับสนุนลูกสาวอย่าง เข้มงวด
อืม
ก็บ่มีผู้ใดที่อายุส่ำนี้สิออกลำคู่เดียวได้ก็ถือว่าเป็นพิเศษเนาะในอายุส่ำนี้ก็
อืม
ขอสนับสนุนก็ฝากไปหาพี่น้อง
อืม
บ้านอ้อมแอ้มบ้านใกล้เฮือนเคียงมาเบิ่งหมอลำน้อย
หมอลำน้อย
น้อยที่สุดในเมืองขอนแก่นที่สิออกลำเป็นครูจังซี่ซะเนาะก็ฝาก ให้ได้ฝากให้สนับสนุนช่วยกัน และส่วนหมอแคนบาที่แรกก็อยากให้ไปเป่าให้ลูกให้หลานอยู่แต่ว่า
อืมค่างาน
ติดงานแล้ว
ติดงานแล้ว
บ่เป็นหยัง
อื
ผู้ใดก็ได้ค่ะ
ได้เบิดครับ
ม
เลือดนักกีฬาบ่ต้องเลือกซุก
ผู้ใดก็มืด ได้หมอแคนบุกน้อยอยู่
เออ
ได้แน่อยู่ครับ
ได้หมอแคนผู้ใดได้ครูลำผู้ใดเราบ่ต้องเลือกเพราะว่าเรายังน้อยอยู่มีโอกาสจะสู้โลกไปอีกนาน
เออ แม่นพัฒนาจากครู
ขอบใจหลายๆ
บ่ให้เพิ่นโชว์จักก่อนติแม่
ที่สืบสานซอยคุณย่าราตรี
หือ ให้เพิ่นโชว์จักก่อน
ก็อยากให้โซ่จักก่อนอยู่
เอาโชว์ก่อนเด้อ
เอาหมอแคนเอาก่อนหนึ่งค่ะ
เออ อืม ลองฟังรุ่นเพิ่นสิออกงาน <laughs>
ขออนุญาตเอาก่อนที่สิ ส่งไป ประกวดนำหมู่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเพิ่นจัดประกวดหรือว่าจัดคัดเลือก
อืม อืม
สิเอาหมอลำที่ จากอายุ 25 ปีลงมาแล้วก็สิคัดเอาให้ส่งไปภาคละ 60 คนนะอีหลาสิได้เข้าไปอยู่ในหันบ่ลองเบิ่งจักก่อนหนึ่งเอาไหว้ครูธรรมดาเด้อที่มันยากที่สุดในบรรดาการแสดง
ยามมาทางหน้าจักหน่อยยามมาทางหน้าจักหน่อยอืม
ลำก่อนค่ะ
หมอแคนโจร
เอาออกไล่พร้อม
โอ
โอ้
ละนอ ละว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังยังคุณแก้วสามประการ ทั้งคุณศีลคุณทานคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทพร พนมก่อนวันท่าเซินมากรุงเลียมงำผู้ขาลำแนวใดอย่าเด็กของขาดคา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกาให้น้ำกุม หุ่มหอ น้ำยอ ไว้ โอ ละนอ นอคุณ เอ๋ย ละเม่นว่า นอนายเจ้าสาธุสาเจ้าสาธุเด้อข้าขอนบนอบไหว้ถวายบาทนาโถองค์พุทโธธัมโมและพระสังโฆพร้อมข้าขอวันทานมพระจอมไตรไว้ก่อนวันทานมพระจอมไตรไว้ก่อนกับคุณออกขอพรขอพรก็สีลำแล้วก่อนต้องวอนว่ายกคู่คุณผู้หัวปองของขังคุณนาอมจังงังเหลี่ยมงำกวมกังคุณนันเดอรัตนังไตแก้วไตแก้วสามประการลิงลำลิงลำคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระเจ้าจอมเงาพระอิศวรทุกสิ่งล้วนมวลพระบาคนทับคุณพระบิสานุกรรมรอรับซอยบุญนนทอนพระปัญจสิงขอนกับพระฤาษีเจ้าเจ็ดพระองค์ทรงนางทรงนางพระนาลายเหลี่ยมกังยามข้าว่าก่อนโตโปดฟอนกะให้อ่อนทางแขนโตโปดฟอนกะให้อ่อนทางแขนว่านกยุงลำแหนแอนกายเยาะย่อนยามนั้นเดอยามยกแขนแผ่นฟอนแผ่นฟอนวาดคือนกยุงทองหอหือสื่อแซวอีอะว่ามาโคตูผู้ดีดังแก้วแววเลื่อมส่องใส หาทายังมังมังคู่ซอยไว้ ซอยไว้ออดที่ปัญญาข้าทาอมเศร้าหมจิตปิตาสง่างามยามลองให้นันเดอให้เสียงห้องเสียงหาแววว่าวัดของคือน้ำโตนตาต้องเสียงลองโอลำกายกรรมวจีกรรมน้ำนองพร้อมพามโนกรรมทำต่อหน้าลับลำยาจองเวนเข็นหายคุณทางลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วลา ทั่วลาอยู่ในโลกโลกาให้น้ำอยู่สุดใสคู่ละตีสีวิไลมาซอยปกซอยปองซอยปองให้ลำลองโด่งดังโด่งดังให้ลำลองโด่งดังสีลำจังแค้นยังไว้ก่อนขอนี้ นา
บึ้ยคุณแม่
เออ
<laughs> เอา
โอ้นี่ลูก นี่ล่ะคือ
เลือดศิลปินเลือดใหม่
โอ้แน่นอนแน่นอน
อืม
เลือกศิลปินรุ่นใหม่แล้วก็
แน่นอนครับ
อืม
นี่คือผู้หนึ่งสิส่งเข้าไปประกวดนำหมู่ทั้งกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเพิ่นเอาภาคละ60คน
แน่นอน
อืม
หมอแคนก็มีมือพิณก็มีดนตรีอีสานมีหมดแล้วก็มีหมอลำนำ คันผู้ใดผ่านจั่งสิได้เข้าไปอยู่ในวงนั้นที่เพิ่นตั้งไว้ให้
อืม
ก็ถือว่าคุณเล่นวางใดคุณเล่นเศร้า อายุส่ำนี้ก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่า
<laughs> ก็โอ้ถือว่าได้รับงานแรกก็โอเคแล้วอืม
สำหรับอายุเท่านี้เนาะหมอแคนบาดว่าจังไดผู้เป่าใส่
อืม
โอ้แน่นอนเลยครับ
อืม
เดี๋ยวจัดฟาดยาวเนี่ย
ต้อง
จวดจ้าดฟาดยาวอืมครับ
ต้อง ลองยาวจะก่อนรุ่นยาวเดิน
อาเดิน
ก่อนหนึ่ง สิเลือกเอาว่าสิส่งก่อนใด
อ้ายหมอแคน
เดินเดินยาว ยาวออกไปฟ้อนเทื่อนึงสักก่อนผู้เดียว
บัดนี้โจ บทสอนบทสอนถ้าฟังก่อนของครูก่อนไหวอ่อยอครูอยู่ในเพียงสำนีสำนีก็เด้อสู่ผู้ฟังอยู่พักยังฟังเบิ่งต่อสองฟังบัดก่อนทำนองทำนองผู้สองขาวอค่อยฟอก่อนเหี่ยวเที่ยวซ้อนซ้อนกัน มีก่อนดังแลก่อนดีผ้าที่ก่อนเหี่ยวมีก่อนเปรียวเข้มจางทุกทามีจังหวะถ้าเหี่ยวเตรียมพร้อมสู้ทาง สู้ทางสู้ทางก่อนและเดียเด็กมาจ้างงางจ้างงางเขาใส่ก่อนจัง ให้คนฟังนี่ละแม่นลืมลง ลืมลงแล้วเมื่อไรก็ละจนแจ้งเอาไอ้คนตาแห่งคนฟังคนมองเหี่ยวก่อนเด็ดเด็ดเหี่ยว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 มาลำไงใส่กันยก นี่นั่นโจก่อนบทก่อนมองดิสอละฟ้าเราต่อละผู้ใส่เขาบอกค่อยฟ้าตอนหนาตอนหนาหาเด็กมาแหงนำยกแรกลำทอนี่ที่หนาต่อก่อนนี้ฉันขอวิงวอนให้พี่น้องฟังต่อ เอาเด้อ ทาน
เออโอ้
เออ
อันนี้คือเดินก่อน
อืม
ข้อ
ลองรายงานตัวใหม่ดูเพิ่น
ตา ตาสิหาอัน
หือ
รายงานตัวใหม่มันสิได้เป็นอยู่หม่องเก่า
ตา จังเกาะ ตาสิหาหยังเกาะ
ตาสิหาอันก่อนล่ำ
พอมาถ่ายรูปเอา
สมเด็จพระนเรศวรให้
พระเทพ
นู่นอืม
กับสุริโยไทย
นู่น
ที่ยายแต่งไว้
โอ้
ว่าตายอยากให้ล่ำประวัติศาสตร์มันก็ชนะเขาเหมือน
อืม
เฮาเรียนหนังสือเนาะ
แล้วเนาะ มันเป็นเรื่องยาก
อืม อืม
สมเด็จพระนเรศวร
ลองรายงานตัวอยู่สถานที่ นี่อีกทีให้พ่อไปตัดเอา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่า
สวัสดีค่ะ
อืม
ชื่อและโรงเรียนชั้นไหนแค่นั้น
อ๋อ เอารายงานหนึ่งสองป้าย
สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงชนาพัฒน์ชโนรักษ์ มาจากโรงเรียนเทศบาลสวนสนุก อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
อ๋อ
โอเคตอนนี้
อ่ะ
ก็ได้โอกาสก็
ลาไล่ลาไล่แม่ราตรีลาไล่มัน
อันนี้ไลฟ์สดนะมื้อนี้เป็นมื้อแรกที่ได้สอน
อืม
ลูกศิษย์รุ่นน้อย
อืม
ให้พี่น้องได้เบิ่งนี่แหละคือกลุ่มที่สิต่อยอดเนาะ
อืมอืม
เบิ่งคุณตาดูคุณตาวิชิตว่า ล่ำมันได้เขาก็ล่ำหมดแล้วคุณตาที่ไปหาสอบเอาก่อนประวัติศาสตร์แบบรูปแ
มันประวัติศาสตร์
บบหมอลำประยุกต์
พระ
อืม
โอ้ยขันใดก่อนนั้นหมอลำผู้ชาย
นเรศวร
<laughs> ไปน้ำมาได้แล้วแต่ฮักไก่เขาเรียนน้ำกันค่ะ
นะ
อืม
คู่ที่ประกวดด้วยกันก็คือชัยภูมิเนาะ
พระสุริยไทยส้นสร้างเลยเนาะ
เพราะฉะนั้นสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องก็ ขอบพระคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่สนใจ
จบมศ 3ซ้ำมาเรียน
ที่แวะมาชม
ที่แวะมาส้มที่แวะมาเบิง
ลำต่อ แต่ลำ
อืม
แม่ละเตียจะเน้นศิลปะการแสดงพื้นบ้านเกี่ยวกับหมอลำเกี่ยวกับหมอแคนเกี่ยวกับดนตรีต่างๆของภาคอีสานเฮาค่ะเอาที่
บ่จบดอกบอกบ่ลำที่ลง เห็นมาลอกเอากัน
เจ้าของถนัดมาออกสู่พี่น้องเบิง
เราเขียนไว้
พี่น้องชมแล้วก็ผู้ใดอยากให้ลูกให้หลานมาเรียนเป็นหมอลำคันมาบ่ไหวกับทั้งนี้แหละค่ะ
เขียนใส่สมุดเล่มใหญ่ ตัวหนังสืองาม
คุยกันทั้งช่องนี้เอาคุณลินบอกเพิ่นอีกเทื่อนึงในช่อง5คนสิพิมพ์เขาเบิ่ง
ไม่ได้ตีแกง
ช่วงนี้เนาะราตรีศรีวิไลหมอลำด็อกเตอร์
อาจจะเป็นผู้แต่ง
<laughs> จำบ่ได้
จะเป็นผู้แต่งตั้งชื่อช่องเนาะ
เออ เออ
อันนี้ก็เพื่อบ่ให้มันซ้ำกับหมู่ค่ะแม่ละติเลยให้คุณลินเศร้า
อืม
ศาลาเรคคอร์ดตั้งชื่อนี้ห้องบันทึกเสียงกับใส่ประจำก็คือห้องบันทึกเสียงศาลาเรคคอร์ดของลินเศร้าอยู่ทั้งรอบแปด
อืม
อันนี้ก็คือเป็นลูกศิษย์เก่ากับแม่นซ้ำลูกซ้ำหลานอยู่นำ ตั้งแต่เรียนปริญญาตรีอยู่ดุริยางคศิลป์มมส.ค่ะเท่าเดี๋ยวนี้ออกมาฝึกงานแล้วล่ะคือจบ ก็คือจบเลยก็เดี๋ยวนี้ได้เป็นครูแล้วค่ะ
อืม
ครูดนตรี ครูสอนดนตรีเรียนมาเอกดนตรี ก็เป็นครูสอนดนตรีทั้งสอนเจ้าของทั้งสอนผู้อื่นอยู่ในห้องก็เป็นผู้เชี่ยวชาญผู้หนึ่งเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่ฝากน้องใครอยากอัดเสียงบันทึกเสียงใครอยากได้เพลงใหม่ๆครูลินก็สั่งนักร้องหน้า หลายคนพอสมควรฝากลูกฝากหลานซุมหมอลำหน่อยนั่นเด้อ
ครับ
ฝากไว้ก็อย่าถิ่มอย่าปาซอยกันอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมช่วยกัน
ครับ
สโลแกนของเมลาตีก็คือ ศิลปินทุกสาขาพาให้สุข ถึงจะทุกข์ก็แต่กายใจไม่เหงา ถือเป็นจิตวิญญาณคนอีสานบ้านเฮา ฝากลูกเต้าได้จดจำเป็นตำนาน ถึงจะเป็นหมอลำประยุกต์ลำกรลำประยุกต์ ก็คือชื่อ อันที่จริงคือศิลปะชาวอีสานโปรดจงช่วยพยุงไว้ให้ยืนนานเพื่อลูกหลานได้สืบทอดตลอดไปค่ะให้พี่น้อง เบิ่งลูกเบิ่งหลานของเฮาผู้ใดอยากเป็นหมอลำอยากเป็น มักศิลปะการแสดงอีสานส่งมาแล้วค่ะรับตั้งแต่อนุบาล1อนุบาล2พู้นละขึ้นไปเพื่อ
พอเล่น
สืบสานวัฒนธรรมประเพณีสืบต่อไปตราบนานขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่มาแวะชมช่องของแม่ราตรีมื้อนี้ขอบพระคุณค่ะ